Hilux Travo E ในเรื่องของการขับขี่ใช้งานจริงนะครับ
ยังไงครับ
ด้วยกำลังขับเคลื่อนทั้งมอเตอร์คู่นะครับที่เป็น Dual ขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive ครับ
ถูกเลย
ในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ย ก็ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์หายห่วงนะครับแต่ในเรื่องของความสิ้นเปลืองนะครับในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเท่าที่ขับขี่มาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ ตามค่ามาตรฐานของ NEDC อยู่ที่ 315 นะครับเมื่อชาร์จเต็มแบตลิเธียมไอออนนะครับ
เขาเคลมไว้
เคลมไว้
ทาง คนสร้างมาเลยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับ
ครับ วิ่งใช้งานจริงนะครับก็ได้อยู่ประมาณไม่เกิน300กิโลแหละนะครับเท่าที่เราทดสอบก็ได้ประมาณ250นะครับ
แบบ combine เลยนะวิ่งทั้งในเมืองนอกเมืองไฮเวย์มอเตอร์เวย์ลงไปถึงมีโอกาสได้ เข้าไปใน station ของการขับขี่แบบลุยพอสมควรนะครับหอมปากหอมคอกันก็กึ่งๆออฟโรดอีกชุดหนึ่ง
เส้นทางไปกับกรุงเทพพัทยานะ อัตราบริโภคพลังงานไฟฟ้านะครับระยะทางวิ่ง 4.5 กิโลนะครับจะกินไฟประมาณ 1 กิโลวัตต์ ครับแบตเต็มก็อยู่ที่ 59.2 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว 1 กิโลวัตต์ที่ยุบไปก็จะวิ่งได้ประมาณ 4-5 กิโล นะครับ
ประมาณนั้นนะ
ครับ
คิดยังไงนะก็ safe กว่ารถที่ใช้เชื้อเพลิงนะอาจจะเป็นพิกอัพหลักๆก็เป็นดีเซลเนี่ยนะ เขาก็ ตกกิโลนึงไม่ถึงหมายว่าถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยกิโลนึงก็ไม่ถึงบาท
กิโลไม่ถึงบาท
เราแปลง ใช่ครับแปลงเป็นต้นทุนต่อกิโลเมตร
ก็ถือว่าโอเคครับกับการใช้งานกับน้ำหนักตัวในสไตล์ปิกอัพที่ เกิน 2 ตัน
ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า 100% รุ่นแรกของทางโตโยต้า
ก็ถือว่าเป็นการทดลองตลาดแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ลองไปสัมผัสตัวจริงดู
นะครับแล้วก็เขาดูแลได้เหมือนกับรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลผ่านโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศมากกว่า 450 แห่ง
เนี่ยครับความไว้วางใจโอเคครับ